สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง StandAlone นะครับ คลิปนี้จะพามาตัดไม้นะครับเพื่อนๆ
He wants cracker.
เป็นไม้สะเดานะครับ ตรงนี้บริเวณขอบขอบนาพ่อปลูกไว้นะครับ แล้วตรงบริเวณสามต้นนี้มันโดนฟ้าผ่านะครับ เมื่อปีที่แล้ว ก็ทำให้ยืนต้นตายไปเลยนะครับ ตอนนี้จะได้เวลาทำนาแล้วนะฮะ แปลงอื่นเขาทำเสร็จหมดแล้ว ส่วนผมเองหน้าร้อนก็ไม่ได้มาตัดครับ มันร้อนมากจริงๆปีนี้ ก็ปลูกมันยังตายเลยนะฮะ สองรอบ รอบที่สองนี่มันก็แทบแย่อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยมาทำเลยฮะ ช่วงนี้นะฮะ กำลังเข้าฤดูทำนาช่วงฤดูฝนนะฮะ มีเมฆบังแสงแดดให้ระหว่างทำงานไปด้วยนะครับ จะทำการเริ่มตัดเลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็มือใหม่นะ บอกก่อนเลยว่านี่เป็นสิ่งที่ผมจะทำครั้งแรกในชีวิตนะฮะ
She relies on food. She got it to retire her.
แต่ก็คงต้องได้ทำเรียนรู้ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมจะเผาถ่านนะครับเพื่อนๆ เผาถ่านเป็นอาชีพเลยนะฮะ จะเผาถ่านขายเลย เพราะว่าเรามีไม้ในนานี่เยอะเลยนะฮะ ปีนี้ก็คงจะตัดแต่งไปบางส่วนนะครับ ส่วนปีหน้าบริเวณริมๆที่เป็นเขตแดนเนี่ย ก็แปลงข้างๆก็คุยกันแล้วนะครับ เขาอยากให้เอาออกหมดเลยนะ ต้นไม้มันใหญ่แล้วมันไปบังนาข้าวเขานะครับ ฉะนั้นพ่อปลูกไว้ก็เดี๋ยวผมก็จะได้ตัดออกนะฮะ เอาไปเผาถ่านครับ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะฮะ ทำงานคนเดียวนะเพื่อนๆ มากับเครื่องตัดไม้นะครับ เลื่อยยนต์นะฮะ
Just as bold as me.
ก็เดี๋ยวต้องตัดบริเวณที่มันขวางถนนไปก่อนนะฮะ เผื่อมีรถเข้าออกนะ ส่วนต้นอื่นๆริมแดนผมก็ทยอยสางออกไปนะฮะ ตัดแต่งกิ่งนะครับ นาก็พร้อมแล้วนะฮะ อาจจะต้องดันปรับพื้นที่นิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะทำการไถหว่านนะครับ ส่วนแปลงอื่นๆบริเวณนี้นะครับ ปลูกข้าวจนข้าวงอกหมดแล้วนะฮะ ผมต้องมาเคลียร์ต้นไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ารถไถเข้าไม่ได้เพื่อนๆ หลังคารถไถติดครับ กิ่งสะเดามันโน้มลงมาในแปลงเนาะ ก็เลยต้องแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน ก็เลยทำนาช้ากว่าคนอื่นเขานะครับ แปลงข้างนี้ก็เพิ่งหว่านนะฮะ ข้าวยังไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นยังพอเดินได้นะฮะ เลยต้อง รีบตัด ลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยว ตัดลงมาเสร็จก็จะทำการ ตัดย่อยเนาะ ให้เป็นกิ่งเล็กๆนะครับเพื่อทำการขนย้ายไปที่ โรงเผาถ่านของเราเนาะ ผมตัดหลายต้นนะเพื่อนๆแต่ไม่ได้ ถ่ายให้ดูทุกต้นนะครับพอดีต้นนี้มุมกล้องมันได้ก็เลยตั้งกล้องถ่ายให้ดูนะครับผมก็ปีนคนเดียวเลยนะเพื่อนๆ เอาบันไดปีนขึ้นไปแล้วก็เอา ผูกกันตัวเองตกเหมือนกันนะฮะ เป็นงานที่ก็อันตรายอยู่เหมือนกันเพื่อน ผมก็ ต้องทำเองฮะไม่รู้จะไปจ้างใครครับไม่รู้จักใครด้วยนะฮะ ก็เลยต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองฮะ นี่ก็เป็นการฝึกตัดไม้ครั้งแรกในชีวิตนะฮะ ก็ถือว่าผ่านไปได้นะฮะ ค่อยๆทำไปนะฮะอย่างระมัดระวัง ตัดลงมาไม่ให้มัน หล่นทับตัวเองฮะ พยายามสางไปทีละกิ่งทีละกิ่ง ต้นหนึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรเพื่อนๆ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้นะกว่าจะตัดเสร็จเนี่ย ตอนนี้ผมเร่งวิดีโอนะฮะ เพราะไม่อยากให้เพื่อนๆดูนานเกินไปนะครับ ดูอย่างนี้มันก็จะเพลินเลยนะฮะ ต้นไม้จากต้นใหญ่ๆนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ นิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวตัดอีกไม่กี่ท่อนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้หล่นไปในนาอีกฝั่งหนึ่งก็ยังได้อยู่นะครับข้าวยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเขาข้าวขึ้นแล้วเนี่ยมาตัดไม่ได้แล้วนะ เลยต้องตัดก่อนเลย หลังจากนี้ก็จะ ทำการ มาตัดย่อยอีกทีนะครับ แล้วก็ขนขึ้นรถกลับไปที่ โรงเผาถ่านที่ไร่นะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับริมแดนมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด ต้นครับ ตอนนี้ก็จะ เคลื่อนรถไปบริเวณอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ลำเลียงไม้ขึ้นรถนะครับ ก็เป็นถนนเข้านานะครับ ตอนนี้ก็ผมเดินเข้ามาถึงแล้วนะฮะ ตรง สามต้นที่อยู่ริมแดนลึกสุดเลยนะครับสามต้นนี้ ก็ตัดย่อยไปบางส่วน แล้วก็เก็บออกจากแปลงนาเขาแล้วนะฮะ ตอนนี้พี่เที่ยงก็มาไถทำนาอยู่ ตัดย่อยไปบางส่วนนะฮะ เหนื่อยไม่ไหวครับเพื่อนๆ ก็วันนี้แบกขึ้นรถมาสักประมาณสักสองร้อยกว่าโล สามร้อยโลได้นะฮะ น้ำหนักไม้ มันหนักนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนไม่เยอะแต่มันเป็นไม้ดิบนะครับ ก็จะค่อยๆทยอยแบกมาครับ ที ทีละสี่ ทีละสามนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับไปที่ไร่เพื่อนๆ บรรยากาศสวยนะฮะ ถ้าข้าวขึ้นนี่จะเห็นเขียวตัดกับถนนเลยเพื่อนๆ สีจะสวยมาก เดี๋ยวก็มาอัปเดตกันตอนช่วงทำนาเนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะเพื่อนๆผมก็ต้องทยอยไปเอามาเรื่อยๆนะครับ ทั้งพวกกิ่งใบ กิ่งที่มีใบนะฮะ ใบยังไม่ร่วง มันต้องรีบแล้วเพื่อนๆ มันจะได้เวลาทำนาแล้วนะฮะ ก็ต้องรีบทำฮะ ให้มันเสร็จ คือไม้มันเยอะมากครับ ตอนตัดรู้สึกว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พอพอตอนขนมาเนี่ยฮะ รู้สึกว่ามันเยอะเหมือนกัน เพราะเราเราไปวิ่งหลายรอบเลยนะครับ นี่ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายเพื่อนๆ เอามาตรงนี้มีไม้อยู่ประมาณตันกว่าๆกับสองตันนะ ที่เห็นกองๆอยู่เนี่ย เฉพาะไม้ท่อนนะครับ คือกองมันใหญ่อยู่นะตรงเนี้ย ผมก็เอามาลงคนเดียวอย่างเงี้ยครับ ทำอยู่หลายวันเลยเพื่อน เป็นอาทิตย์นะฮะ ระยะทางจากนามาไร่ก็ไม่ไกลครับ สามกิโลกว่าๆ แต่แต่ละเที่ยวก็เหนื่อยเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะ ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะไปทำนากันนะครับ ไปดูว่าทำนายังไงนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจที่จะซื้อข้าวของเราไปทานเนี่ยก็จะได้เห็นว่าเราทำนายังไงและมีอะไรบ้างนะ เด็ด ส่วนหลังจากทำนาเสร็จนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเผาถ่านกันตรงนี้แหละเพื่อนๆ เตาก็เตรียมพร้อมรอไว้แล้วนะครับ นี่คือไม้ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมเอามาไว้ตรงนี้นะฮะ ช่วงแรกๆผมยังไม่ได้วิ่งไปที่โรงเผาถ่านนะครับ เพราะว่าผมต้องการเอาใบกิ่งใบอะไปถมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะกองไว้นู่นนะครับ อันนี้เอามารอบแรกๆเลยนะครับ ตัดวันแรกๆที่เป็นต้นฟ้าผ่านะครับ ก็จะกองไว้นี่นะครับ เดี๋ยวก็มาพบกันคลิปต่อไปนะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ